อุ้ยวันนี้กินอะไรดีอ่ะ หิว กินอะไรดีวันเนี้ย ส้มตำเหรอ ส้มตำไหมคะ
อ้าวรับอะไรดีลูก
หนูเอาส้มตำหนึ่งครกค่ะแม่
ได้ค่ะ
ของหนูสองไปเลยค่ะ
ได้ค่ะลูกสาว โอเคค่ะจะไป ขอเวลาแบบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เยอะๆค่ะ
สแกนได้เลยไหมคะ
สแกนเนอร์ค่ะหน้าตู้
น่ากินเวอร์
เลิศเลยล่ะคุณแม่
หอมอ่ะ ตอนไหนอ่ะตอนนี้เนาะ น่ากินเวอร์
อืม
ลองชิมกัน
แค่นี้จะอิ่มเหรอ
งั้นไปซื้อไหมอ่ะซื้อเพิ่ม
อืม
อะไรงั้นเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้
เอาแม่รับใหม่สองลูกวันนี้มีแม่ค่ะเดียวทั้งตลาด
มาแล้วมาแล้ว นี่ นี่
แม่ ฮะ ทำไมซื้อมาเยอะจังอ่ะจะกินหมดเหรอ
แค่นี้เองไม่เป็นไร ไม่หมดก็ทิ้ง
อิ่มแล้วเนี่ยกินไม่หมดหรอกเนี่ย
อืมอิ่มเหมือนกันอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าซื้อมาเยอะมันกินไม่หมด
แค่นี้เองไปทิ้งก็ได้ปะ
น้องใส่ผิดหรือเปล่าคะ
แล้วพี่เป็นใครอ่ะ
พี่คือนักจัดการขยะอาหารไงคะ หลายคนคงคิดว่าพออาหารกลายเป็นขยะแล้วเนี่ยมันจะไม่มีค่าใช่ไหมคะ ทุกคนรู้ไหมคะ หากเรารู้จักวิธีการจัดการขยะแบบถูกวิธี มันจะสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งเลยนะคะ
จ้าว่ายังไงลูก
แม่
ก็หาอะไรกินสิลูก
แม่หิวอ่ะ
ในตู้เย็นเลยจ้ะเมื่อวานแม่ซื้อมาเยอะแยะเลย
มีอะไรกินบ้างอ่ะ
จ้า
โอเค
ไม่เห็นมีอะไรกินเลยอ่ะ
อีหมดอายุแล้
อ่ะ
งั้นทิ้งเลยละกัน อันนี้อะไรเนี่ย เหม็นขนาดเนี้ย ทิ้งเลย อันนี้ก็เน่า ทิ้งเลยนะ เอาทิ้งเลยละกัน
ฉันคือนักจัดการขยะอาหาร หน้าที่ของฉันคือเปลี่ยนของเหลือให้กลับมามีคุณค่าอีกครั้ง เศษอาหารแบบนี้ถ้าไม่แยกไว้จะถูกฝังกลบ และปล่อยก๊าซมีเทนออกมา ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของภาวะโลกร้อน แต่ถ้าเราแยกตั้งแต่ต้น สามารถนำไปเป็นปุ๋ยหมักใช้บำรุงดิน ปลูกผักทำพลังงานหรือคืนสู่ธรรมชาติได้ค่ะ
ถ้าทุกคนช่วยกัน แล้วก็ไม่ต้องทิ้งของดีๆแบบนี้ค่ะ
อาหารทุกจานมีคุณค่า ถ้าเรากินอย่างรู้คุณค่า และจัดการอย่างถูกวิธี
กินให้หมด แยกให้ดี เท่านี้ก็เปลี่ยนโลกได้